แนะนำการใช้งานระบบบันทึกเวลาทำงาน TimeMint วิธีการใช้งานระบบบันทึกเวลาทำงานสำหรับพนักงาน สำหรับพนักงานสามารถใช้งานแอป TimeMint ได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง TimeMint Application หรือแอปสีเขียว ใช้สำหรับบันทึกเวลาทำงาน ลางาน ขอ โอ ที ปรับปรุงเวลา ปรับปรุงกะการทำงาน ดูประวัติการลา ประวัติการบันทึกเวลาทำงาน ดูแผนกะการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน สอง Service TimeMint dot co ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานจะเหมือนกับแอปสีเขียว จะต่างกันแค่ว่าตัว Service TimeMint dot co จะไม่สามารถบันทึกเวลาทำงานผ่านตัว Service ได้ ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดแอป TimeMint ได้ที่ App Store และ Play Store รองรับ สอง ระบบปฏิบัติการ หนึ่ง iOS ตั้งแต่เวอร์ชัน สิบสอง ขึ้นไป สอง Android ตั้งแต่เวอร์ชัน แปด ขึ้นไป ผู้ใช้งานสามารถพิมพ์ TimeMint ในช่องค้นหาและทำการดาวน์โหลดได้ เมื่อดาวน์โหลดแอป TimeMint มาแล้ว ต้องเปิดการใช้งานอะไรบ้าง หนึ่ง เปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ต สอง เปิดการใช้งาน จี พี เอส สาม เปิดใช้งานบลูทูธ สี่ เปิดใช้งานการเข้าถึงกล้อง ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องในการเข้าถึง จี พี เอส เพราะว่าจะเป็นการเข้าถึงตำแหน่งในระหว่างการใช้งานแอปเท่านั้น เราไม่ได้เป็น จี พี เอส Tracking วิธีการเข้าสู่ระบบแอป TimeMint สามารถเข้าสู่ระบบได้ สอง วิธี หนึ่ง คิว อาร์ Code ประจำตัว สอง เข้าสู่ระบบด้วย Username และ Password ที่ได้รับจากฝ่ายบุคคล วิธีการล็อกอินเข้าสู่แอป TimeMint ด้วย คิว อาร์ Code ประจำตัว เมื่อเราได้รับ คิว อาร์ Code ประจำตัวจากฝ่ายบุคคลแล้ว ให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่แอป เมื่อทำการสแกนแล้ว พนักงานจะจะยังไม่สามารถเข้าสู่แอปได้ จะต้องส่งคำร้องไปยังฝ่ายบุคคลเพื่อทำการอนุมัติอุปกรณ์ เมื่อฝ่ายบุคคลได้ทำการอนุมัติอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้กดลองอีกครั้ง ก็จะสามารถเข้าสู่แอปได้ วิธีการล็อกอินเข้าสู่แอป TimeMint ด้วย Username และ Password สำหรับ Username และ Password เอช อาร์ หรือฝ่ายบุคคลจะเป็นคนแจกให้กับพนักงาน ซึ่งจะเป็นรหัสบริษัท แอสไซน์ รหัสพนักงาน ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ หรือเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว จะยังไม่สามารถเข้าสู่แอป TimeMint ได้ทันที จะต้องทำการกดร้องขออนุมัติโดยการกดตกลง เพื่อแจ้งเตือนไปยังฝ่ายบุคคลให้ทำการอนุมัติอุปกรณ์ เมื่อฝ่ายบุคคลทำการอนุมัติอุปกรณ์แล้วให้ทำการกดลองอีกครั้ง ก็จะสามารถเข้าสู่แอป TimeMint เพื่อใช้ในการบันทึกเวลาทำงานได้ วิธีการบันทึกเวลาทำงานสำหรับพนักงาน วิธีที่หนึ่ง วิธีการบันทึกเวลาแบบพิกัด จี พี เอส หรือพิกัดสถานที่ ผู้ใช้งานจะต้องทำการตรวจสอบก่อนว่าตอนนี้เราได้เปิดการใช้งาน จี พี เอส หรือไม่ เพื่อใช้ในการบันทึกเวลาทำงาน วิธีการบันทึกเวลาทำงานไปที่หน้าหลัก กดบันทึกเข้าหรือบันทึกออก ไปที่พิกัด เลือก location หรือเลือกสถานที่ที่ฝ่ายบุคคลหรือได้กำหนดไว้ในการบันทึกเวลาทำงาน ทำการกดปุ่มบันทึกเข้า ถ่ายภาพ กดตกลง ก็จะบันทึกเวลาสำเร็จแล้ว โดยสามารถดูประวัติการบันทึกเวลาได้ที่หน้าหลัก ต่อไปเป็นวิธีการเพิ่มพิกัดสถานที่สำหรับพนักงานที่ได้รับอนุญาตให้ทำหน้าที่เพิ่มพิกัดได้ ไปที่ปุ่มบันทึกเข้า เลือกเพิ่ม ถ่ายภาพสถานที่ ระบุชื่อสถานที่ กดเพิ่มพิกัด พอเพิ่มพิกัดเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดบันทึกเข้าอีกครั้ง วิธีการบันทึกเวลาด้วยป้าย คิว อาร์ Code สถานที่ ไปที่หน้าหลักกดบันทึกเข้าหรือออก กดไปที่บันทึกเข้าเพื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code ถ่ายภาพ กดใช้ภาพ ก็จะบันทึกเวลาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปวิธีการบันทึกเวลาทำงานด้วยสัญญาณบีคอน ไปที่หน้าหลักกดบันทึกเข้าหรือบันทึกออก เลือกสัญญาณบีคอน กดบันทึกเข้า ถ่ายภาพ ก็จะบันทึกเวลาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นวิธีการปรับปรุงเวลาทำงาน สำหรับกรณีที่ไม่สามารถบันทึกเวลาทำงานได้ เช่นโทรศัพท์หาย วิธีการปรับปรุงเวลา ไปที่ขีดสามขีดซ้ายมือ เลือกปรับปรุงเวลา การปรับปรุงเวลาจะมีสองแบบ ก็คือ หนึ่ง เพิ่มบันทึกเวลาด้วยตนเอง คือกรณีที่วันนั้นไม่มีการบันทึกเวลาใดๆ ให้เพิ่มให้เพิ่มการปรับปรุงเวลาด้วยตนเอง สอง เพิ่มการปรับปรุงจากประวัติการบันทึกเวลา กรณีเช่น เมื่อเช้าบันทึกเข้าแต่ลืมบันทึกออก การปรับปรุงเวลาให้ไปวันที่ที่เราต้องการปรับปรุงเวลา แล้วเลือกวันที่ที่ต้องการปรับปรุงเวลา พอกดเข้าไปนะวันที่นั้นจะมีปุ่มเพิ่มบันทึกการปรับปรุงเวลาปุ่มสีชมพู ให้ทำการกด แล้วทำการระบุสถานที่หรือประเภทการบันทึกเวลาไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code สถานที่ พิกัด จี พี เอส สัญญาณบีคอน หรือการเพิ่มพิกัดใหม่ พอระบุพิกัดเรียบร้อยแล้ว ให้ระบุเวลา ระบุเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดในการทำงานของวันนั้น ระบุเหตุผล แนบภาพถ่าย ทำการกดตรวจสอบ และกดบันทึกเพื่อส่งคำร้องไปยัง เอช อาร์ สำหรับวิธีการปรับปรุงกะการทำงาน สามารถเพิ่มกะการทำงานหรือเปลี่ยนกะการทำงานได้ วิธีการปรับปรุงกะ เพิ่มกะการทำงาน เปลี่ยนกะการทำงาน ไปที่เมนูซ้ายมือเลือกปรับปรุงกะการทำงาน ก่อนที่จะทำการปรับปรุงกะการทำงาน จะมีรหัสกะต่างๆที่เราสามารถทำการเปลี่ยนได้ ให้กดเพิ่มบันทึก และทำการเลือกที่จะเพิ่มกะหรือเปลี่ยนกะการทำงาน พอเลือกเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการระบุ วันที่ที่ต้องการเปลี่ยนกะ เลือกรหัสกะใหม่ ระบุเหตุผล ทำการตรวจสอบและกดตกลง ก็จะแจ้งไปยังหัวหน้างานให้ทำการอนุมัติการเปลี่ยนกะหรือเพิ่มกะในครั้งนั้น วิธีการขอทำงานล่วงเวลาหรือ โอ ที แบบไม่ข้ามวัน ก็คือพนักงานที่ทำงานอยู่ในช่วงวันทำงานปกติ เช่น แปดโมงเลิกห้าโมง ทำ โอ ที ต่อจนถึงสองทุ่ม วิธีการขอ โอ ที แบบไม่ข้ามวัน ไปที่เมนูขอทำงานล่วงเวลา กดระบุช่วงเวลาก็คือ หนึ่ง ก่อนเวลาทำงาน ในเวลาทำงาน หรือหลังเวลาทำงาน สอง เลือกประเภทวัน เป็นวันทำงานปกติ วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดประจำปี ระบุวันที่ที่ทำ โอ ที เวลาเริ่มต้น สิ้นสุดการทำ โอ ที ระบุเหตุผล แนบภาพถ่าย กดตรวจสอบ และทำการบันทึกข้อมูล เพื่อส่งไปยังฝ่ายบุคคลในการอนุมัติการทำ โอ ที ในครั้งนี้ ต่อไปเป็นวิธีการขอ โอ ที แบบข้ามวัน สำหรับพนักงานที่มีกะการทำงานแบบข้ามวัน เช่น เข้างาน สองทุ่ม เลิกตีห้าในวันถัดไป และทำ โอ ที ต่อจนถึง แปดโมงเช้า วิธีการขอทำงานล่วงเวลาหรือ โอ ที แบบข้ามวันจะเห็นได้ว่าการทำงานจะเป็นลักษณะข้ามวันต่อเนื่อง เช่น ตัวอย่างน้องมิ้นมีกะการทำงานในวันที่ ยี่สิบสอง เวลา สองทุ่มจนถึงตีห้า เวลาพักคือ เที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่ง กรณีที่น้องมิ้นทำ โอ ที ก่อนเวลาเข้างาน สอง ชั่วโมง น้องมิ้นจะต้องทำรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือระบุวันที่ว่าเป็นวันที่ ยี่สิบสอง เวลาเริ่มต้นคือ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ก็คือจะเป็นวันของวันที่ ยี่สิบสอง แต่ในกรณีที่น้องมิ้นทำ โอ ที หลังเวลาเลิกงาน สาม ชั่วโมง จะต้องระบุรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ระบุวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เวลาเริ่มต้น โอ ที คือตีห้าจนถึง แปดโมงเช้า จะเห็นได้ว่าช่วงเวลาจะเป็นการคาบเกี่ยววันกัน การขอ โอ ที นั้นจะให้ยึดว่าทำ โอ ที ณ ตอนไหนให้ยึดวันนั้น เช่น โอ ที ก่อนเวลาทำงานให้ยึดณวันที่ ยี่สิบสอง โอ ที หลังเวลาทำงานให้ยึดณวันที่ ยี่สิบสาม ต่อไปวิธีการทำรายการลาแบบชั่วโมงหรือแบบวัน วิธีการทำรายการลาแบบไม่ข้ามวัน สามารถไปที่เพิ่มบันทึกการลา ก่อนที่เราจะทำรายการลา เราสามารถตรวจสอบวันลาคงเหลือของตนเองที่ได้รับได้ เมื่อตรวจสอบรายการเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก ระบุประเภทการลาที่ต้องการ ระบุว่าจะลาเป็นวันหรือลาเป็นชั่วโมง กรณีลาเป็นวันจะต้องใส่วันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดพร้อมด้วยเหตุผลในการลา กรณีลาเป็นชั่วโมงให้เลือกวันที่และระบุช่วงเวลาที่จะต้องทำรายการลา เช่น แปดโมงถึงเที่ยง หรือ สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกเพื่อส่งคำร้องไปยังฝ่ายบุคคลหรือหัวหน้างานในการอนุมัติ หากรายการได้รออนุมัติอยู่จะขึ้นเป็นสถานะสีส้มนาฬิกาทราย หากได้รับการอนุมัติแล้วจะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวรูปนิ้วมือ วิธีการทำรายการลาแบบข้ามวัน วิธีการทำรายการลาแบบข้ามวัน ตัวอย่างน้องมิ้นมีกะการทำงานของวันที่ ยี่สิบสอง คือ สองทุ่ม ถึงตีห้า เวลาพักคือเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง กรณีที่น้องมิ้นต้องการลา สองทุ่มถึงเที่ยงคืน ต้องทำรายการลาดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือเลือกวันที่ที่ต้องการลาก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดการลาคือ สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืน กรณีที่สอง น้องมิ้นต้องการลาส่วนครึ่งวันหลัง ก็คือลาตีหนึ่งถึงตีห้า จะต้องทำการลาดังต่อไปนี้ ระบุวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เลือกเวลาเริ่มต้นคือตีหนึ่งถึงตีห้า จะเห็นได้ว่ายังคงยึดหลักว่าทำรายการณตอนไหนให้เลือกวันที่วันนั้น เช่นจะลาครึ่งวัน ครึ่งเช้า ก็คือให้เลือกวันที่ ยี่สิบสอง ถ้าจะลาครึ่งบ่ายให้เลือกวันที่ ยี่สิบสาม เพราะเป็นการลักษณะการลาแบบข้ามวัน วิธีการยกเลิกรายการลา มีสองกรณี หนึ่ง รายการลาที่ยังไม่ได้อนุมัติ สามารถยกเลิกได้ทันทีและไม่ต้องรออนุมัติ สอง รายการลาที่ถูกอนุมัติไปแล้ว หากต้องการยกเลิกรายการลาที่ได้รับการอนุมัติไปแล้ว จะต้องยก จะต้องทำการร้องขอยกเลิกรายการ เพื่อให้หัวหน้างานหรือฝ่ายบุคคลทำการอนุมัติการยกเลิกรายการก่อน วิธียกเลิกรายการลาผ่านแอป TimeMint ให้ไปที่ประวัติการลา เลือกยกเลิกรายการ ระบุเหตุผลในการยกเลิก กดยกเลิกรายการเพื่อส่งคำร้องไปยัง เอช อาร์ เมื่อได้รับการอนุมัติแล้วก็จะมีการเปลี่ยนสถานะจากรายการรออนุมัติเป็นรายการที่อนุมัติแล้ว สาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถทำรายการลาได้ สาเหตุที่ทำให้พนักงานไม่สามารถทำรายการลาได้ ให้ตรวจสอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลาตรงกับวันหยุดประจำปีหรือไม่ ซึ่งการลาหากตรงกับวันหยุดประจำปีในระบบของเราก็จะมีการแจ้งเตือนว่าลาวันดังกล่าวตรงกับวันหยุดประจำปีหรือวันหยุดประจำสัปดาห์ สอง กรณีที่ขีดจำกัดในการลา เช่น วันลาของปี หกเจ็ด สามารถใช้ได้ปี หกเจ็ด เท่านั้น กรณีที่พนักงานลาในปี หกแปด จะไม่สามารถลาได้ วันลาคงเหลือไม่เพียงพอ กรณีที่ไม่อนุญาตให้พนักงานทำรายการลาย้อนหลัง อย่างเช่น พนักงานลาย้อนหลังหลังจากตัดรอบเงินเดือนจะไม่สามารถทำรายการลาได้ สำหรับพนักงานมีข้อสงสัยในการใช้งานติดต่อได้ที่ ไลน์ at official TimeMint